Toyota Yaris เอ ที หนึ่งจุดสอง Sport คุณผู้ชม สีแดงอย่างนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคุณผู้ชมนะ คันนี้นะครับ เลขไมล์เนี่ยอยู่เพียงประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้น เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคุณผู้ชม บอกเลยว่าสวยมากๆคุณผู้ชมคันนี้นะฮะ เดี๋ยวใครที่สนใจนะฮะ รายละเอียดจะมีอะไรบ้าง รอชมคลิปนี้ให้จบได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พี่ๆทุกคนเลยที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะครับผม วันนี้อยู่กับผมนะครับพอสเพชรยนต์นะครับ แล้วเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคุณพี่ กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งคุณผู้ชม สำหรับวันนี้นะครับผมมี เจ้าตัว Toyota Yaris เอ ที สีแดงๆอย่างนี้ไหมคุณผู้ชมชมกันนะฮะ คันนี้คุณผู้ชมผมบอกเลยว่าสวยมาก ไมล์น้อยมาก เป็นปีใหม่ด้วยปี สองพันยี่สิบ นะคุณผู้ชมนะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ โทรมาได้เลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า สอง เก้า เจ็ด หก หก เก้า นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดรถจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมนะฮะ ขออนุญาตพาเดินชมรอบตัวรถกันก่อนเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคุณผู้ชมนะ โอเค คันนี้ผมบอกเลยว่าสีแดงเนี่ยสดมากคุณผู้ชม สภาพคือสภาพแรกแรกเข้าเลยนะคุณผู้ชมนะ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพอะไรทั้งนั้นนะฮะ เดี๋ยวถ้าใครที่สนใจนะฮะ อยากจะเข้ามาชมรถนะครับ วันที่คุณผู้ชมมาชมรถเนี่ยตรวจเช็คให้ละเอียดเลย ถ้ามีจุดไหนที่ผมขาดตกบกพร่องไปคุณผู้ชมแจ้งได้เลย เดี๋ยวผมจะการ คลีนให้ เดี๋ยวผมจะการปรับสภาพให้นะคุณผู้ชมนะ เพราะว่ารถมันสวยจริงๆคุณผู้ชม ถึงเรายังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเนี่ย มันก็สวยมันเดิมๆมาของมันอยู่แล้วนะฮะ ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะ ทางพี่เจ้าของเราเนี่ยรับประกันโครงสร้างนะฮะ แล้วก็เรามีบริษัท third party จากภายนอกนะคุณผู้ชมนะ มาคอยตรวจเช็ครถให้นะครับ สองร้อยสี่สิบเจ็ด จุดเลยนะฮะ และจะมีเป็นใบการันตีนะฮะ มีใบเป็นวอยการันตีมาให้นะคุณผู้ชม สำหรับท่านใดที่ไม่สบายใจนะฮะ ผมก็มีเป็นใบการันตีมาให้นะคุณผู้ชมนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ผมขออนุญาตเริ่มมาที่ด้านหน้านะคุณผู้ชมนะ ด้านหน้าคันนี้นะฮะ จะได้เป็นตัวกระจังหน้าเป็นสี Glossy Black นะคุณผู้ชม เป็นสี ดำเงานะคุณผู้ชม เป็นได้เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ไอ้โทษทีฮะ ได้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะฮะ มีไฟเลี้ยวในตัว มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะครับ ในปาดมาในส่วนของด้านข้างนะคุณผู้ชม คันนี้นะฮะ จะได้เป็นแม็กขอบ สิบห้า นะคุณผู้ชม และเป็นยางตัวนี้นะฮะ ยางปีใหม่ด้วยนะครับ ขออนุญาตเช็คปียางสักครู่นะคุณผู้ชมนะ คันนี้ถ้าเป็นปียาง สองพันยี่สิบสี่ คุณผู้ชม เพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะฮะ ดอกยางคมๆอย่างนี้ ดอกยางเต็มๆอย่างนี้คุณผู้ชม ผมบอกเลยว่า พร้อมใช้งานมากๆนะฮะ คันนี้เป็นแม็กขอบ สิบห้า นะคุณผู้ชมนะ ปาดมาด้านข้างกันสักนิดนึง กระจกข้างนะฮะ กระจกข้างตัวนี้จะได้เป็นสีดำเงาคุณผู้ชม มีไฟเลี้ยวในตัวมาให้นะครับ โอเค และในส่วนของด้านข้างฝั่งนี้คุณผู้ชม ผมบอกเลยว่าเส้นสายรอบตัวรถเนี่ยคมมากสวยมากนะฮะ สะเก็ดสีแทบไม่มีคุณผู้ชม อาจจะมีให้เก็บงานเล็กๆน้อยๆบ้าง ไม่ต้องซีเรียสฮะ ผมจัดการให้ และคันนี้มีชุดแต่งมาให้ด้วยนะฮะ มีสเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลัง สเกิร์ตหน้ามาให้นะคุณผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตพาอ้อมมาด้านหลังนิดนึงเนาะ มาดูในส่วนของด้านท้ายก็จะมี เป็นตัวไล่ฝ้ากระจกมาให้นะฮะ เอ้า ผมลืมแจ้งไปกระจกเดิมโตโยต้าแท้ๆเนี่ย ดูไม่ยากคุณผู้ชม กระจกเดิมไม่เดิมนะฮะของโตโยต้า ถ้ากระจกเดิมโรงงานจะต้องมีตีตาโตโยต้าอย่างนี้มานะฮะ นี่คุณผู้ชมจะมีตีตาโตโยต้าอย่างนี้นะให้คุณผู้ชม ขออนุญาตนะครับ กล้องไม่โฟกัส อ่านี่จะมีตีตาโตโยต้าอย่างนี้มาให้คุณผู้ชม ถ้าเป็นกระจกเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการมีการเปลี่ยนกระจกมาเนี่ย ต่อให้จะเปลี่ยนกับศูนย์กระจกก็จะไม่ใช่ของโตโยต้านะคุณผู้ชม จะมีแค่ตัวหมายเลขมอกมีแค่สัญลักษณ์มอกมาให้ จะไม่ได้ตีตาโตโยต้าจากโรงงานมาให้นะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ทะเบียนสวยด้วย เก้าสามเก้าสอง คุณผู้ชม ผมบอกเลยว่าสวยมากทะเบียนนะฮะ ทางฝั่งของหูจับประตูข้างคุณผู้ชม เขามีที่กันรอยนิ้วมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อย่างนี้เลยคุณผู้ชมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมชมภายในกันเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ เพราะรถภายนอกเนี่ยสวยจริงๆคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ฝั่งของที่นั่งข้างคนขับกันเลยเนาะ อ่า นี่ที่นั่งข้างคนขับนะคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่า legroom เหลือๆนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ คุณผู้ชม legroom ผมเหลือประมาณสองกำปั้นคุณผู้ชมนะครับ นี่สองกำปั้นเลยนะฮะ ขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูข้างนะฮะ แผงประตูข้างตัวนี้ คอนโซลด้านข้างตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวพลาสติกนะครับ แล้วก็มีเป็นหุ้มหนังสังเคราะห์มาให้นะฮะ เพื่อความนิ่มนวลเนาะ และในส่วนของฝาประตูข้างดูยังไงว่าเดิมไม่เดิมนะฮะ เราสังเกตจากหัวน็อตต่างๆข้างในประตูนะฮะ เราอาจจะต้องก้มเข้ามานิดนึงนะคุณผู้ชม เราเพราะเวลาเราดูรถเนี่ยเราต้องสังเกตจริงๆคุณผู้ชม เราต้องตรวจให้ละเอียดนะฮะ เพื่อให้เราได้รถที่มีคุณภาพนะคุณผู้ชมนะ โอเคครับ ในส่วนของตัวน็อตนะฮะต่างๆ ต้องคมอย่างนี้คุณผู้ชม ต้องไม่มีรูรอย ต้องไม่มีการแกะการแงะรอยประจประแจอะไรทั้งนั้นคุณผู้ชมนะครับ และในส่วนของตัวโครงสร้างนะฮะ โครงสร้างของตัวถัง เสา C เสา B ต่างๆ เสา A ต่างๆนะฮะ เราก็ต้องเช็คด้วยนะคุณผู้ชม และตรงนี้เป็นจุดที่หลายๆคนใช้เช็คกันเนาะ พวกเม็ดอาร์คต่างๆ พวกรอยคีบ robot โรงงานตรงนี้คุณผู้ชม หลายๆท่านก็ชอบเช็คตรงนี้เนาะ ซึ่งจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำให้แกะเท่าไหร่ หรือถ้าใครอยากเช็คจริงๆ เราขออนุญาตจากทางเต็นท์ก่อนเนาะ ขออนุญาตจากทางเซลล์ท่านนั้นๆก่อนว่าเราสามารถแกะตัวนี้ได้ไหม เราจะดูตัวนี้ได้ไหม อะไรประมาณนี้คุณผู้ชมนะครับ โอเค โอเคครับ ในส่วนของด้านหลังคุณผู้ชม เหมือนกันคุณผู้ชม อย่างที่ผมแจ้งเลย ถ้าเราจะตรวจเช็คเราก็ขออนุญาตเขาก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะดึงตัวนี้นะ เราอย่าเพิ่งไปดึงพุทธพาดของเขานะ เม็ดอาร์คต่างๆคุณผู้ชม ผมสามารถแกะให้ดูได้ทุกจุดคุณผู้ชม เพราะว่าของเราเดิมๆคุณผู้ชมรับประกันโครงสร้างอยู่แล้วนะฮะ ทางพี่ยนต์ของเราการันตีเรื่องนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศอยู่แล้วนะครับ และในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคุณผู้ชม เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังกันเนาะ โอเคครับคุณผู้ชม ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ตรงนี้คุณผู้ชม ผมขออนุญาตเปิดให้ดูกันสักนิดนึงนะฮะ ในส่วนของด้านท้ายตรงนี้คุณผู้ชม ปกติรุ่นนี้เขาจะไม่มีเป็นยางอะไหล่ตัวนี้มาให้ แต่ว่ารุ่นนี้เขามีแถมมาให้นะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นชุดปะยางเฉยๆอะไรอย่างนี้มาให้ แต่ว่าผมก็ไม่ได้หยิบออกนะ ผมก็มีให้เหมือนเดิมนะครับ และในส่วนของโครงสร้างต่างๆนะคุณผู้ชม เราสังเกตจากตัวนี้สักนิดนึงเนาะ พวกเม็ดอาร์คพวกอะไรต่างๆ พวกรูน็อตต่างๆเนี่ยต้องคมๆสีอย่างนี้เลย จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะฮะ ถ้าเป็นน็อตที่สีสีต่างจากตัวรถเนี่ยคุณผู้ชมเก็บเป็นข้อสังเกตได้ เก็บเป็นข้อโต้แย้งเป็นข้อพิจารณาได้นะฮะ และในส่วนของตัว โครงสร้างด้านล่างนะครับ อย่างที่ผมแจ้งทุกๆคลิปเลย เปิดดูก่อนนะคุณผู้ชม แนะนำให้เปิดดูนะฮะว่าโครงสร้างภายในเป็นยังไงนะฮะ สีทางสีสีต่างๆ สีทางมะพร้าวต่างๆ ต้องเป็นสีแบบนี้นะคุณผู้ชม ถ้านอกเหนือจากนี้ไม่เดิมคุณผู้ชมนะครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางอย่างนี้คุณผู้ชม นะฮะ เก็บกระเป๋าเดินทางได้ สามสี่ใบสบายๆนะฮะ โอเค ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมในส่วนของห้องเครื่องนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง คุณผู้ชม ความจุนะฮะ หนึ่งร้อยอ่าโทษทีฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ซีซี คุณผู้ชม แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบสอง ตัว และแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า นิวตันเมตรที่ สี่พันสี่ร้อย รอบนะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยหลายๆท่านก็น่าจะทราบกันอยู่แล้ว ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรเนาะ เราซื้อรถมือสองเราที่เราอยากเช็คคือโครงสร้างต่างๆ เราเช็คว่าตัวเครื่องแห้งสนิทไหม ตัวเครื่องมีย้วย มีสึกหรออะไรไหมเนาะ ผมต้องบอกตรงนี้ว่าผมรับประกันนะฮะ ตัวเครื่องเดิมๆโรงงานเลยครับ แห้งๆอย่างนี้คุณผู้ชมไม่มีการเปลี่ยนการแงะการแกะอะไรทั้งนั้นนะฮะ และในส่วนของตัวถังคุณผู้ชม ตัวเบ้าโช้คตัวนี้คุณผู้ชม คือส่วนเดียวในรถที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ เราต้องเคาะให้มันคืนรูปเนาะ เพราะว่าถ้ามีการเฉี่ยวชนมา มันก็จะมีการบิดการเหมาะการงอการเบี้ยว ซึ่งก็จะสังเกตเห็นได้ชัดนะฮะ รวมถึงตัวโครงด้านหน้าตัวนี้ ตัวค้ำด้านหน้าตัวนี้ก็เหมือนกันคุณผู้ชม เราใช้เป็นข้อสังเกตเดียวกันได้นะฮะ และในส่วนของฝั่งนี้คุณผู้ชม จุดยอดฮิตที่มีการเฉี่ยวการชนนะฮะ เวลาเลี้ยวเวลายูเทิร์นอย่างเงี้ยเขามาชนเขาจะก็จะชนเข้าตรงส่วนนี้เป็นอันดับแรกนะคุณผู้ชมนะ ก็ใช้ข้อสังเกตเดียวกันคุณผู้ชม เราดูได้เลยว่าตรงไหนเดิมไม่เดิมเราก็สังเกตจากหัวน็อตสังเกตจากเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้ได้เลยนะฮะ และในส่วนของฝากระโปรงคุณผู้ชม อย่างที่ผมแจ้งหัวน็อตตรงนี้ต้องสีเดียวกับตัวรถต้องไม่เคยมีการแกะการแงะอะไรทั้งนั้นนะฮะ ทั้งสองฝั่งเลย เม็ดกลมต้องคมกริบอย่างนี้คุณผู้ชม นะครับ และฝากระโปรงเนี่ยสีจะต้องไม่เหมือนกับด้านนอกเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวโตโยต้าคุณผู้ชม สีของเขาเนี่ยเขาจะรองพื้นอยู่ประมาณสามสีนะฮะ ก็คือมีสีรองพื้นสีหลักแล้วก็สีเคลือบเนาะ ทางฝั่งของด้านในเขาจะมีแค่สีรองพื้นแล้วก็สีหลักนะครับ แต่ว่าด้านนอกเนี่ยเขาจะมีเพิ่มสีเคลือบมาด้วยเพื่อให้มันมีความเงางามอย่างนี้เลยคุณผู้ชม นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นสีเดียวกัน เก็บไว้เป็นข้อพิจารณาก่อนว่าอาจจะเคยมีการทำสีตัวรถมานะครับ โอเคคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปให้ท้ายคลิปกันอีกทีนึงเนาะสำหรับตัว Toyota Yaris เอ ที ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะฮะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มีอะไรที่ควรพิจารณาบ้างนะฮะและเหมาะกับใครนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปให้นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเจ้าตัว Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ตัวนี้นะฮะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคุณผู้ชมนะ ผมบอกเลยว่าคันนี้สีสวยมากนะฮะอย่างที่ผมแจ้งจะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนดีกว่านะครับและคันนี้นะฮะราคาเนี่ยอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชม ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ หกเจ็ดพัน ประมาณนี้คุณผู้ชมใครที่สนใจเนี่ยติดต่อมาผมได้เลยนะ ผมเซลล์พอสยินดีให้บริการครับคันนี้ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ใหม่ๆอย่างนี้คุณผู้ชมนะครับก็ช่องทางการติดต่อเนาะก็เป็นเบอร์เดิมเลยนะฮะเบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า สอง เก้า เจ็ด หก หก เก้า นะครับ ประมาณนี้เนาะหรือใครสะดวก add ไลน์ก็ add ไลน์มาได้เลยมาคุยกันได้เลยอยากจะสอบถามเรื่องอะไรก็ add ไลน์มาได้เลยนะฮะก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ